สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แดงก็ มีข่าวเศร้า ได้รับข่าวเศร้าคนที่รักคนที่ คุ้นเคยได้จากไปเนาะค่ะ ได้จากไป เสียใจ ตกใจ แอดมินหวานของเราได้เสียไป แอดมินหวานนี่อยู่บ้านผีเรือล่ม เป็นแอดมินให้ ช่องต่างๆหลายช่องเนาะ เว้าจาพาทีไพเราะ เพิ่นก็ เป็นสาวสวยในหมู่บ้าน เป็นผู้นำในหมู่บ้าน เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เป็นโฆษก ในหมู่บ้านเรื่องการประกาศข่าว ความสามารถเพิ่นหลากหลาย เสียชีวิตไปในวันอันควรกะทันหัน บ่แม่นอุบัติเหตุค่ะ ไม่ใช่อุบัติเหตุ ไม่ใช่ป่วยโรคภัยเนาะ เจ๊แดงสืบข่าวมาแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องกับครอบครัวของเพิ่น ลูกก็กำลังเป็นตาฮักตาแพงกำลังเรียนหนังสือกัน เนาะ ลูกกำลังเป็นสาวเป็นบ่าว แฟนก็อนาคตไกล เพิ่นก็ไว้เว้าไว้เว้าจาพาเลาะไพเราะ เป็นแอดมินให้ช่องพ่อเที่ยง ให้ช่อง นี่อ้อย ให้ช่อง ให้ช่องแม่ ให้ช่องไอ้ต่าย น้องต่ายเนาะค่ะเนาะ แอดมินหวานเพิ่นก็เป็นรุ่นลูกอายุสามสิบแปดปีก็แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง เจ๊แดงได้ยินตกข่าว เบิ่งเบิ่งในเฟซ เพิ่นลงเฟซมา เมื่อวันที่สิบสี่เมื่อวานนี้เนาะค่ะ เสียใจแรง ก็ได้ทำบุญฝากเงินไปนำละออง Channel แล้วล่ะ พหัสก็ฝากไปทำบุญนำ ถ้าอยู่ใกล้ก็คงสิไปค่ะ นี่อยู่ไกลเนาะสุรินทร์เนาะ อยู่บ้านขยองผีเรือล่ม มันทำข่าวแต่ก่อนโด่งดังผู้ใดจำได้เป็น เอฟ ซี เก่าเจ๊แดงและ เอฟ ซี เก่าๆก็สิจำได้เนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงก็โอนผ่านบัญชีละออง Channel ไปกับพหัสเนาะค่ะเนาะ เสียใจอย่างสุดซึ้ง กับญาติพี่น้องเด้อค่ะ ที่จากไปในวันวัยอันควรน้ำตาซึม เสียดายอนาคตเพิ่น มีความสามารถหลากหลาย ในด้านช่วยเหลือสังคม เป็นผู้นำ อนาคตไกลเนาะ เป็นผู้นำในหมู่บ้าน เป็นสตรีเหล็ก เป็นสตรีหญิง ช่วยเหลือเกื้อกูลไปกับครูผู้ใหญ่บ้านเนาะ ครูกับผู้ใหญ่บ้าน ความสามารถเพิ่นหลากหลายขึ้นเวทีเป็น เป็นพิธีกรในพิธีกรต่างๆ เจ๊แดงก็ติดตามผลงานเพิ่นอยู่ เพิ่นก็พานำชาวบ้านไป กิจกรรมอันนั้นอันนี้แก่อำเภอ เสียใจมากๆค่ะ เสียใจ เสียใจมากๆที่รุ่นลูกรุ่นหลานจากไปในวันอันควรเนาะค่ะ บ่บ่บ่น่าสิถึงวัยที่จะจากไปง่ายเนาะค่ะเนาะ J แดงก็ขอไว้อาลัยกับญาติพี่น้องเด้อค่ะ กับ กับลูกกับแฟนเพิ่นก็ขออนุญาตบอกข่าวสื่อสารกันทางนี้เนาะค่ะเนาะ ให้แฟนคลับรู้จัก เนาะ วัยสามสิบแปดปี อนาคตยังอีกตั้งยาวไกลแต่ J แดงทำงาน แต่ประสบความสำเร็จตอนอายุห้าสิบเจ็ดนะ ทำงานยากจนข้นแค้นมาประสบความสำเร็จเมื่ออายุห้าสิบเจ็ดปี เพิ่นนี่อายุยังสั้นกำลังสร้างครอบครัว เรือนเพิ่นก็เฮ็ดแล้วใหม่ใหม่หลังงามหลังใหญ่ ลูกก็กำลังเรียน แฟนก็อนาคตไกลเนาะ ก็เป็นเหตุใด J แดงก็บ่อยากเว้ากล่าวถึงเสียชีวิตแต่ว่าว่าบ่แม่นอุบัติเหตุบ่แม่นโรคภัยค่ะนะ ไม่ใช่ฆาตกรรมไม่ใช่อะไรทั้งนั้นนะ หรือก็อาจจะเป็นลมหรือเป็นวูบประมาณนี้ล่ะค่ะเนาะ <sighs> J แดงก็บ่สบาย เสียใจ เสียใจค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องกับครอบครัวเด้อค่ะเด้อ ขอแสดงความเสียใจหลายๆ ผู้พี่น้องเพื่อนฝูงรู้จักข่าวอยู่ใกล้ก็ไปแหน่เนาะ ฝากถึงข่าวถึงต่าย ไปคอมเมนต์ให้ต่ายรู้แหน่ ได้ทำบุญให้เพิ่น แล้วพอเที่ยง แล้วก็นีอ้อยเนาะค่ะเนาะ ไปคอมเมนต์ให้เพิ่นรู้แหน่ว่าไอ้แอดมินหวานเราเสียชีวิตแล้ว เพิ่นอาจจะไปอยู่ดอกต่ายน่ะเนาะ อยู่ใกล้กันเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมแค่นี้ล่ะเนาะ มาแจ้งข่าว ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับญาติพี่น้องเด้อค่ะเด้อ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ